ไปแล้วพี่น้องใส่งาน ใส่งานฝรั่ง ต้องมาทำงาน หาเวียกให้เฮ็ดพี่น้อง เมื่อยบ่ฝรั่ง
Jobbigt!
เพิ่นว่าโยบ
Sten och väga tungt.
เพิ่นว่า jobbigt เพิ่นว่า งานหนัก หินมันหนักเพิ่นว่า Jobbigt เพิ่นว่า เห็นบ่พี่น้อง มาเมืองไทยต้องทำงานช่วยกัน ทำงาน ทำงาน พุ่นพุ่นพุ่น กะละมังแดงอยู่พุ่น เฮ็ดงานเมื่อยเดี๋ยวไปเลี้ยงข้าว แต่ว่าเพิ่นจ่าย บ่ได้อยู่ซื่อดอกพี่น้อง <laughs> เฮ็ดเวียกไปแล้ว กำลังทำงาน ฉลาดเด้อพี่น้อง ฮู้จักเฮ็ดเด้อ <laughs> ทำงาน ทำงาน อันนี้ลูกกระต่ายน้อยๆ กะเบิ่งป้าป๋าเฮ็ดงานพี่น้อง นี่ อยู่ที่ฟาร์มเรา ลูกกระต่าย ลูกกระต่ายน้อย เพิ่นเฮ็ดทางให้กระต่ายย่างพี่น้อง เฮ็ดไวๆ นี่ล่ะพี่น้อง ถ้าอยากให้สวยงามก็ต้องเฮ็ด ข้อยอยู่ข้อยก็เฮ็ดพี่น้อง เพิ่นอยู่เพิ่นก็มาเฮ็ดซอย เหนื่อยไหมคะ
Ryggen, ryggen, ryggen.
ปวดหลังพุ้นนะพี่น้อง พุ้นนะปวดหลัง
Svettig falang.
โอ้ยไก่ก็มาถ่ากิน ไก่เยอะแยะ
Gumman.
ซ่อนให้เพิ่นนะ
Ska hon inte äta det, anka också eller? Innan den blir dålig.
อีกเว้นพี่น้องไก่ก็หลาย รอบรอบบ้าน มื้อนี้เลี้ยงข้าวฝรั่งเฮ็ดเวียกแล้วก็ต้องเลี้ยงข้าว
Äta mat med höns.
เพิ่นว่าไปกินต้มยำบ่แซ่บแม่นบ่อยู่รีสอร์ทบ่แซ่บแม่นบ่ป๊าป๊า
บ่แซ่บ restaurang.
เออก็เลย
แซ่บ home.
เออ
Ja.
แซ่บอยู่บ้านเพิ่นว่าเมียเฮ็ดแซ่บ เมียเฮ็ดแซ่บหลายอยู่บ้าน นี่พี่น้องมื้อนี้มีอาหารหลายอย่าง
Och egna ägg.
เออ ไข่กับของไก่เจ้าของ ไข่ไก่เจ้าของพี่น้อง นี่ต้มยำเบิ่งใส่พี่น้องเบิ่งต้มยำเฮ็ดให้เพิ่นเพิ่นว่าแซ่บหลาย นี่แซ่บต้มยำมามาว่า
แซ่บแซ่บ
เออแซ่บแซ่บ เมียเฮ็ดนี่แซ่บหลายแนวใดไปกินร้านอาหารก็บ่แซ่บคือเมียเฮ็ดเพิ่นว่า อันนี้พี่สาว ไปกินหมดแล้วบ่ หมดไป ยังอีกบ่ ยังอยู่บ่ เฮ็ดงานแล้วก็เลี้ยงเขาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง <laughs> เลี้ยงเขาของแท้เลยนี่เลี้ยงเขาฝรั่ง บูดามอดยบปะแฟดิ <laughs> ใส่หัว <laughs> เฮ็ดงานแล้วก็ต้องเลี้ยงเขาพี่น้อง พู้นน่ะสมุนถ่ากิน ไก่แว่นตาเอก เออไก่ก็ถ่ากิน บรรยากาศสุดยอดพี่น้องยามมื้อเช้า เทิงไก่เทิงกาหลาย ไก่ก็ถ่ากินกระต่าย พู้นโยนให้ไก่กิน โยนให้ไก่กิน ไก่มากหลาย แล่นบึ้มบึ้มเลย นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศอยู่บ้าน อยู่บ้านสวน ชมบรรยากาศสวยงามดอกไม้ก็สวยพี่น้อง เฮ็ดไปมื้อละนิดละหน่อย พ่อใหญ่เพิ่นมา4 อาทิตย์ แต่เพิ่นก็กลับไปเฮ็ดงาน พู้น เทิงไก่เทิงกาหลายโพด ถ่ากินนำพ่อเพิ่น ทางนี้ก็สิเป็นดอกไม้ทางพู้นก็สิเป็นไก่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่กับบรรยากาศยามมื้อเช้าแดดออก เพิ่นพากันขนหิน ไอ้ไม้เข้าแล้วแล้ว อย่าตีกันลูกอย่าตีกัน ไก่กะตีแต่กันพี่น้อง โอ้ยแลนบึมบึมอยู่ กินเขาแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ พี่น้อง
Man måste mäta till varenda dag.
อาหารเช้ากินกับไก่ตื่นขึ้นมา เฮ้ยโอ้ happy med chicken นะป้าป้า
Är det happy med chicken? Ja, vad bra då.
เนี่ยกินข้าวกับไก่พี่น้อง <laughs> ข้าวเช้า ไว้ได้เหรอ
Det här är marmelad.
มาไม่รอด
Jordgubbsmarmelad.
Det är lite svensk mat eller?
Ja, det är internationell mat.
Det är nationell mat. มันศาสตร์เพิ่นพี่น้อง แต่ก็กินแน่ไปด่าไก่กู
Håll käften. Mm.